สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 190 นะคะ วันนี้นะคะถ้าพี่ๆปิดพระนะคะ องค์ละ 300 ทุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ 500 บาทนะคะ ทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขกับน้องได้เลยนะคะ เริ่มที่รายการที่ 1 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เลยนะคะ รายการที่ 1 เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 300 บาทนะคะ ทุกรายการเลยนะคะ ปิดคู่ที่ 500 บาทนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ อย่าลืมแจ้งปิดเป็นหมายเลขกับน้องได้เลยนะ สามารถบอกชื่อพระเพิ่มเติมให้กับน้องได้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 นะคะ เป็นรายการที่ 2 นะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ พระสมเด็จเหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 3 นะคะ เป็นรายการที่ 3 เป็นพระสมเด็จนะคะ เหมือนกันเลยนะ องค์นี้รายการที่ 3 นะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่ไหมคะ องค์นี้นะ รายการที่ 3 เปิดแบ่งปัน 300 บาททุกรายการนะคะสำหรับ EP รอบเช้านี้นะคะ ปิดคู่ที่ 500 บาท ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดกับน้องได้เลย จะโทรหรือจะไลน์ก็ได้นะคะ ถ้าโทรจะตอบเร็วกว่านะคะ พอดีบางทีออกไปด้านนอกเนาะ ก็ไม่ได้มีเน็ตมีอะไรตลอดเวลาขนาดนั้นเนาะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 4 นะคะ เป็นเหรียญเสมาพระอาจารย์ต้อมนะคะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นเหรียญเสมาพระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบงนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรุ่นอะไรนะ ไม่มั่นใจนะคะ รายการนี้นะ แต่เป็นอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ รายการละ 300 บาทนะคะ องค์ละ 300 บาทนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ ทิมนะคะ รุ่นไตรมาสนะคะ เป็นรุ่นไตรมาส18นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 6 เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เนื้อผิวเก่าๆสวยๆเลยนะคะ รายการที่ 6 นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 7 นะคะ เป็นรายการที่ 7 นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ เป็นเนื้อมวลสารขึ้นมาให้เห็นชัดเจนเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 300 บาทนะคะ ปิดคู่ที่ 500 บาททุกรายการเลย องค์นี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นพระโพธิสัตว์พังพการนะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ องค์นี้มีรอยจานนะคะ ด้านหลังเป็น พญานาคนะคะ เป็นพญานาคนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 300 บาทเหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 9 ดูหน้าตาท่านยิ้มยิ้มแบบนี้เลยนะคะสำหรับองค์นี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 9 เปิดแบ่งปันที่ 300 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 องค์นี้เป็นหลวง พ่อไปไหมคะ เป็นรายการที่ 10 นะคะ เปิดแบ่งปันที่ 300 บาทเหมือนกันนะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ เป็นหลวงพ่อทบนะคะ รายการที่ 11 เป็นหลวงพ่อทบนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถนะคะ วัดช้างเผือกตำบลวังชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ปี 2519 นะคะ รายการที่ 11 นะหลวงพ่อทบนะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ เป็นพระซุ้มกอรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะ พระคุณแผนนะคะ คุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ พี่วัดระหารไร่นะคะ จังหวัดระยองนะ เป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ รายการที่ 14 นะคะ ด้านหลังนะคะ มีรอยฝังตะกรุดนูนๆขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวเก่าๆนะคะ มีคราบสีดำๆติดที่องค์พระแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อผิวเดิมๆเลยนะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้มีตา มีจมูก มีปากด้วยนะคะ เป็นพระสมเด็จที่มีหน้ามีตานะคะ องค์นี้เนื้อผิวแตกลายงาสวยเลยนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่ 300 บาทนะคะ ด้านหลังนะคะ เนื้อผิวแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 16 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อผิวขึ้นเนื้อมวลสารเลยนะคะ องค์นี้นะ พระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวเนี่ยมีรอยเนื้อมวลสารขึ้นแบบนี้เลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังเหรียญนะคะ ด้านหลังองค์พระท่านนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้จะมีรอยมีเนื้อมวลสารขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นโลหะเนื้อทองทิพย์นะ เป็นโลหะเหมือนทองทิพย์นะคะ มีติดมานิดนึงนะคะ แต่เนื้อผิวจะเป็นออกสีขาวๆขึ้นคราบขาวแบบนี้นะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ รายการที่17องค์นี้เป็นรายการที่17นะคะ แล้วก็ต่อไปรายการที่18นะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะอันนี้ก็คล้ายๆเนื้อสำริดเนื้อตะกั่วนะคะลองดูนะคะพี่นะพี่ลองดูเนื้อสีผิวนะคะน้องไม่มั่นใจนะคะพอดีเขาเลี่ยมกรอบไปแล้วนะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะวัดละหารไร่แบบนี้เลยนะคะด้านหลังเป็นองค์ยันท่านนะคะที่องค์รูปหล่อนะ เปิดแบ่งปันที่300บาทเหมือนกันนะคะเป็นรายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะเป็นกุมารนะคะเป็นกุมารถือถุงเงินถุงทองแบบนี้เลยนะคะอันนี้ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะที่ใต้ฐานเนี่ยพอมีบอกนะแต่อ่านไม่ออกเลยนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้นะคะกุมารองค์นี้นะคะ ดูหน้าตายิ้มแย้มเลยนะคะหน้าตายิ้มแย้มอิ่มแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะก็ราคาเดียวกันเลยที่300บาทนะคะเป็นรายการที่19นะต่อไปเป็นรายการที่20นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยเนื้อผิวเดิมๆนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำเนี่ยน่าจะเก็บผิวมาสัก ระยะหนึ่งแล้วนะเพราะว่า กรอบก็ค่อนข้างเก่าด้วยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่20นะคะเปิดแบ่งปันที่300บาทนะคะเปิดแบ่งปันที่300บาทนะคะนี่เนื้อผิวก็เก่าเลยน้องไม่ทราบนะว่าที่ไหนนะคะ ก็ลองดูลองชมกันได้เลยนะคะองค์นี้นะเนื้อผิวเก่าๆสวยๆรายการที่20นะคะต่อไปรายการที่21นะคะเป็นหลวงปู่เหวินนะคะรุ่นดวงนาคานะคะหลวงปู่เหวินนะคะรุ่นดวงนาคาองค์นี้นะคะด้านหลังเป็นพญานาคนะคะ พญานาคเขาเรียกว่าเหมือนแบบเป็นวนกันเป็นเลข8เลยนะคะหลวงปู่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วัดบูรพาโคกเครือนะคะ ที่ระลึกสร้างเจดีย์นะคะรุ่นดวงนาคานะคะเป็นรายการที่21นะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะ รายการที่22นะคะเป็นหลวงพ่อรวยนะคะวัดตะโกนะคะหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะจังหวัดอยุธยานะคะเหรียญนี้นะคะบอกเลยว่าคมชัดสวยงามมากเลยเลขโค้ดก็ เยอะนิดนึงนะคะเลขโค้ดหลวงพ่อรวยนะคะเป็นรุ่นรวยร้อยปีนะเป็นรุ่นรวยร้อยปีนะคะเหรียญนี้นะเป็นรายการที่22นะคะต่อไปรายการที่23นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นรุ่นเมตตานะคะ เป็นรุ่นเมตตาหลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้มีรอยจานนะคะ องค์นี้มีรอยจานต่อโค้ดศิลามาแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ วัดโพธิ์ศรีสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ปี 2564 นะคะ เป็นรุ่นเมตตานะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ สวยๆเลยนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นกุมารนะคะ เป็นกุมารยืนเท้าเอวนะคะ เป็นกุมารยืนเท้าเอวกุมารทองนะคะ เรียกทรัพย์นะคะ องค์นี้เป็นกุมารทองเรียกทรัพย์นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 บาทนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 บาทนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กุมารทองเรียกทรัพย์นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 25 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ จีวรห่มทองแบบนี้เลยนะคะ จีวรห่มทองมาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่น่าจะเป็นเนื้อว่านนะพี่นะ ดูจากเนื้อผิวพระนะคะ นะดูจากเนื้อผิวพระดูมวลสารที่ขึ้นมานะคะ องค์นี้นะคะ หลวงปู่ทวดนะ รายการที่ 25 นะคะ องค์นี้รายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะคะ องค์นี้เนื้อผิวแตกเหมือนว่าแตกรายงานตามธรรมชาติเลยนะคะ เป็นเนื้อผิวแตกทำตามธรรมชาติเลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะ อันนี้จะเป็นอุปถัมภ์สร้างโบสถ์วัดหนองอ้อนะคะ วัดที่หลวงปู่หลิวก็ไปอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคา 300 บาทนะคะ เรียมกรอบกันนะมาสวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะนี่เป็นพระสมเด็จของหลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นพระสมเด็จของหลวงปู่มหาศิลานะคะ มีพี่ๆถามกันเข้ามาแล้วก็จับจองนะคะ พอดีส่งภาพไปให้แล้วนะคะ แต่ไลน์อ่ะน่าจะยังไม่เป็นเพื่อนกันนะคะ พี่เขาเลยไม่ได้อ่านนะคะ นี่นะถ้าเข้ามาแล้วเห็นอีกรอบนึงนะคะ องค์นี้จะอยู่ในรายการที่ 28 นะคะ น้องส่องให้ดูให้เห็นกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ ที่ด้านหลังเป็นยันเหนือดวงแบบนี้นะคะพี่นะ องค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันที่ 300 บาทนะคะ ปิดคู่กับองค์อื่นนะคะ ที่ 500 บาทนะคะ ปิดคู่ 2 องค์ลดราคาให้นะคะสำหรับ EP นี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ พระทุกองค์อยากให้พี่ๆลองดูลองชมนะคะ ไม่ต้องให้น้องจับส่งไปเลยนะ เดี๋ยวก็จะมาบ่นกันอีกนะ เนี่ยดูองค์ไหนก็ได้องค์นั้นไปเลยนะคะพี่นะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ ราคาเดียวกันเลยที่ 300 บาทนะคะ ถ้าส่งพระผิดไปยังไงก็สามารถแจ้งกันได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นเทพสี่หูห้าตานะคะ เนื้อชุบทองแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อชุบทองสวยๆเลยนะคะ เทพสี่หูห้าตานะคะ เป็นพระที่ความเชื่อด้านทางเหนือนะ ว่านำพาโชคลาภนะคะ เป็นพระที่นำพาโชคลาภนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 เป็นเหรียญชุบทองหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญชุบทองหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นศิษย์บริษัทโตโยต้าสร้างบูชาคุณนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่ 31 ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการนี้นะคะ ด้านหลังนี้นะคะ ดูหน้าหลวงปู่กันนะคะ เห็นคมชัดเลยนะคะ เป็นสมเด็จศิลาแรงนะคะ เป็นสมเด็จศิลาแรงนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 ต่อไปเป็นรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นพันพันล้านนะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นพันพันล้านนะคะ หน้าหลวงพ่อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ถวายซื้อที่ดินนะคะ รุ่นนี้ปี 2566 นะคะ รุ่นพันพันล้านนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะห่มคลุมแบบนี้เลยนะ ห่มคลุมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 34 เป็นเหรียญโชคเหนือเมฆนะคะ พระมหาศิลาสิริจันโทนะคะ เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ ขอให้โชคดี รุ่นนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยี่ก่อฮงนะคะ ศิลามหาเฮงนะคะ เป็นยี่ก่อฮงศิลามหาเฮงเหรียญทรงแปดเหลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ เนื้อชุบทองนะคะ เป็นเกาะไมคอนนะคะ เป็นเกาะไมคอนนะคะ องค์พระเนื้อชุบทองสวยๆเลยนะคะ พระพิฆเนศนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ องค์พระสวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นหลวงพ่อพัดนะคะ เป็นเสมาหลวงพ่อพัดนะคะ รวยเมตตาบารมี 99 นะคะ วัดห้วยด้วนนะคะอำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เลขโค้ด 272 นะคะ ตอกเนื้อ 2K มาแบบนี้นะคะ หลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 27 เอ้ย 37 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นรุ่นนารายจักรนะคะ เป็นเหรียญรุ่นนารายจักรนะคะ เป็นเนื้อทองฝาบาทแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังเป็นรูปธรรมจักรนะคะ เขียนว่านารายจักรแบบนี้นะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันไว้ที่ 300 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นรูปภาพหลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นรูปภาพหลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังเป็นตาวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ด้านหลังเป็นตาวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรูปภาพของหลวงปู่นะคะ หน้าตรงดูความคมชัดดูความสวยได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นเหรียญ เป็นพระผงนะคะ หลวงปู่มหาศิลารุ่นดวงเศรษฐีนะคะ องค์นี้มีเกศาโรยมาด้วยนะคะ องค์นี้มีเกศาโรยมาด้วยนะคะ เป็นดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งวัดโพสีสะอาดนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นรายการที่ 40 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเลยนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม เปิดแบ่งปันไว้ที่ 300 บาทนะคะ ด้านใต้ฐานมีรอยจานนะคะ ด้านใต้ฐานเนี่ยมีรอยจานแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเดิมรายการที่ 40 นะคะ ถ้าพี่ๆชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดรายการกับน้องได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ จะได้หาพระสวยๆมาให้พี่อีกนะคะ สวัสดีค่ะ